ทำไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฉยๆลูกนั่งเฉยๆ อิม อิมจ๋า ทำยังไง ปู ปู เอ้ย ปูเลยเหรอ ปูเลยเหรอ ตบมือหรือยัง อิม ตบมือให้คนเก่งหน่อย ตบมือให้คนเก่งอ่าตบมือให้คนเก่ง เก่งจังเลย อิม อืม ไหนไหนไหน ทำหน้ายังไง ปู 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 โอ้โห เอามากกว่านี้หน่อย มากกว่านี้หน่อย ขอมากกว่านี้หน่อย ขอมากกว่านี้หน่อย อิมขอมากกว่านี้หน่อยลูก อืม อืม อ่ะ ไหนอะ ไหน เมื่อกี้ยังทำให้แม่ดู หันมาทำทางนี้หันมาทำทางนี้ โอ้โห เก่ง เก่งจังเลย โอเค โอเค อ่ะ